สวัสดีครับทุกคน แพะ พ่อพันธุ์เข้าใหม่หนึ่งตัวนะครับ ไข่ใหญ่มาก นี่ไข่ใหญ่มากนะครับ ทุกคน พ่อพันธุ์ ชื่อเจ้าโดเรมอนนะครับ นี่ โดเรมอนพ่อพันธุ์ พันธุ์บอ 100% ดูตรงไหน ดูตรงนี้นะครับ ไข่ใหญ่ ปิจู ปิจู มีขวัญตรงท้องด้วย ตัวนี้5 เดือนครับเหลืออีก2 เดือนถึงจะผสมได้ นี่ตัวนี้ก็ กำลังเป็นสาว ใกล้คลอดแล้วตอนนี้ นี่ พ่อพันธุ์เดี๋ยวพาดูพันธุ์พาไปดูตัวที่โดนหมากัดนะครับ โอ้ย เนี่ยครับ ตัวนี้โดนหมากัดนะครับ น่าสงสารมากนะครับ เสียค่าหมอไป 2,000 บาทนะครับ ฉีดยา2 เข็ม เย็บอีก ประมาณ 4-5 ที่ครับ เย็บเยอะมาก 6-7 ที่ครับ ที่ละ2 เข็ม 3 เข็ม นี่แผลใหญ่มากตูดนะ2 แผลเดินเกือบไม่ได้นะครับ สงสารมาก พรุ่งนี้ต้องไปหาหมออีกรอบนะครับ ไปดูอาการ หมาตะขาบนะครับ เข้าใกล้แพะไม่ได้นะครับ น่าสงสารมากนะครับ นี่ดูตัวหนึ่งดูดำ ไอ้ดำไม่ดื้อแล้วนี่ ผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับตัวเนี้ย น่าจะใกล้แล้ว ขนตูดไม่มีแล้วขนตูดไม่มี มาแล้วไอ้ดำมาแล้ว กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดิม เดิมเดิมเดิม เนี่ยโกนขนออกหมดเลย บ๊ายบาย นี่มัดมันไว้เป็นเพื่อนกัน